กำลังเลือกแล้ว ครับ เนาะ โอเคโอเคโอเค นี่นะครับเป็นเงินเช่าภารกิจศพหมู่บ้านนะครับพี่น้อง ก็คือว่าเก็บเงินอย่างน้อเงินศพหมู่บ้านครับว่าง่ายๆเนาะ ก็ชาวภารกิจศพนั่นแหละนะครับ ก็คันผู้ใดตายก็เสียครอบครัวละ ร้อยยี่สิบบาท เพราะว่าบ้านผมเป็นสองหมู่นะครับ ถ้าเขาสองหมู่นะครับก็สองร้อยยี่สิบบาทต่อครอบครัว สองหมู่นี่สิได้เงินประมาณห้าหมื่นกว่าหกหมื่นนะครับ ใส่ใจในงานศพ ก็ดีก็บ่เฮ็ดพี่น้องครับ คนในหมู่บ้านนี่ก็จะเข้ากันทุกทุกหลังคาเรือนแล้วนะครับ ประมาณสมาชิกเกือบสามร้อยแล้วนะครับ สองหมู่ร่วมกัน สำหรับภูเขานะครับเนาะ ไปแล้วศพพุ่นละนะครับในส่วนพลบ่มีเงินเนาะ ก็แล้วย้อนอยู่หาหกหมื่นพี่น้องครับก็มากินมาทานแน่ ก็สมควรนะครับผม <coughs> ประมาณเจ็ดสิบกว่าอยู่หรอก
แต่บ่จักพันเหรียญว่ะ เราบ่เขาเก่าบ่ เราบ่เขาเก่า
เขาก็บ่ได้เอาเงินมาแม่แม่ เพราะว่ามันสอง
อืมอืม
มา อืม
อืม เพราะว่าเขา
เออ
เอาลองลองพัดตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ้ดีไอ้ดีไอ้ดีไอ้บัตรไอ้โทรศัพท์ ว้ายผมมีเงินอะไรแย่โอ้โห เห็นว่ามีโทรศัพท์โทรศัพท์ลูกโอ้เราเห็นไหนก็ได้เออเออให้เราเห็นไหน
บ่มีแบบรูดก็บ่มี
เออเราเห็นเข้าไปให้มันเป็นยอด เจ้าฝาก พันปิดเงินเลยนั่งลงโอ้ยว่าเกี่ยวเขาด่าของลอยนึงว่าโอ้มีหน่อยก็ปากเลย แบ่งพันมา
ห้ามเมื่อเอ้เอา
อืมอืมอืม นะเขาใส่
<coughs>
น้ำลงเนาะ
ทยอยมาเรื่อยๆมาเลยมาเลย
อืม
ทยอยมาแล้ว
มาจ่อ
ที่ไหนที่เหลือทายบัตร จักจักบาทจักคน
สองร้อยเท่าครับ
ก็ป่วยสัน
ปล่อยตัวยังตายโอ้
คือจังว่าเห็นจะโดนนะ
เราไปอยู่กรุงเทพหา
ก็เห็นเราจะ
ปล่อยปล่อยก็ตาย
ป่วยจะอยู่บ้านเฮา
เราไปอยู่กรุงเทพห้าปีแล้วอยู่ดูเรา
เอาบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่รูปเขา
ไปแม่ยายไปถ่ายรูป
เขียนชื่อแล้วครับเรียบร้อยครับ
ใส่แว่นตา
ยับไปกระบะ
ลักเขาลักกันมันเป็น ลักล้อรถพ่วงพญถม
โอ้
มาดิเหนียวไป
เอาล้อเดียวนั่นก็ลัก
มันกินแซ่บ
ฮะ
ลักลักรถ
ลืม
ลักล้อรถพ่วงพญถม
ไปซื้อน้ำ
เดือดร้อนเลยครับคุณ
เขาบ่งามแต่ว่านี่ล่ะติ
อะไรคุยคือสิบ่ได้บ้านเลยเนาะน้ำบ่หมดจักเทื่อ
เป็นรัฐนี่สิ เป็นรัฐนี่สิ
นี่เกิดออกจากโรงเรียนมาเรียนบ่เยี่ยมนี่ จากโรงเรียนมาเรียนบ่เยี่ยม
คนเขาตั้งแต่โดนแล้วเป็นบ้านเลขที่หนึ่ง แปด ก็ยี่สิบเป็นต้น โอ้ย บอกบอก
ช่วงนี้พี่น้องกำลังลังมานะครับ เป็นการช่วยเหลือพี่น้องยามเสียชีวิตก็ว่าได้นะครับเนาะ บ้านเราตำแย่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร ครับเป็นบรรยากาศทีมงานผู้นำ มาเก็บเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ เพื่อช่วยเหลือพี่น้อง อ่าผู้เพิ่นเสียชีวิตนะครับ ครอบครัวหนึ่งก็ร้อยยี่สิบบาทถึงสองร้อยยี่สิบนะครับ เพราะว่าเป็นสองขั้นตอน ถ้าเข้าสองก๊อกก็สองร้อยยี่สิบบาทต่อครอบครัว <coughs> สองหมู่ทั้งหมดนะครับประมาณสามร้อยกว่าครอบครัว นะครับผม ปัจจุบันนี้ก็เขาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าเขาเบิดก็จะได้ประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีซอยสงเคราะห์ย่ำ เสียชีวิตนี่แหละนะครับ ถ้าผู้เพิ่นเขาธกสนะครับธกสก็ได้สองแสนกว่าบาท
สองร้อย สองร้อยหกสิบทอน
เขาสหกรณ์ก็สองแสนกว่า
สองร้อยสี่ อืม
ถ่ายรูป
ห้อย กับท่อน ของของปอบปอบนี่
ของของมีของมีบันเป็นเป็นสามร้อย
สามร้อยสี่สิบ
เออเอาแต่ต้นหก
อืม
ผู้ละหยัง
ผู้ละสองร้อยเท่าครับ บารมีกับส่งสี
มันก็ได้ยินฝันคนมาว่าไปต่อพรบรถถามว่าถ้าคนประกาศอีหยังคือจังประกาศศพว่า โอ้ยกูรู้ว่าสิไปต่อพรบผู้อื่นว่าหั่นดอก
บ่ใช่ของกันนะแต่ว่าคนยังได้กว่าปี
มันบ่ต่อบ่ได้เด้เพราะยังบ่ขี่รถเร็วเที่ยตายมันบ่ได้ค่าศพ ขี่รถมาหอเอา
นั่งสมัครไทยดีแล้ววะนั่ง
อันอีหยังไอ้เลิศเฮ็ดให้ไทยดีคืออีหยัง
เออได้โอเคโอเค
ไปเดียวกันเลย
ไทย
ไปเรียนก็ได้แล้วกันจะเราจะถามมันที่กันอยู่ท้องกันอยู่ แต่ว่าถ้าโบราณว่าอย่างไร
ไอ้อย่างนี้สำคัญว่าของเขา
เรื่องนี้เรียกก็เป็นที่ก็เป็นนั่นแค่นี้
อัน มันก็โทรตรงสีเอ้ยฝากเงินมาเด้อว่าหลายศพแล้วเด้เขาบ่มีเงินจ่ายว่าหั่นดอก
อ่า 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 อ่า
บ่ทันโอนอะล่ะ
สมัครไทยดีให้พี่น้องไปพร้อมนะครับ เก็บเงินสดไปนำ เมื่อนี้เอาสองจังหวะนะครับพี่น้องครับ
ก็ข้าวตัวหนาก็ข้าว หัวงอกก็หัวบ่งอกว่า เขาหัวบ่งอก เขาหัวงอก
ไปเต้นยันมาหัวคนลง
เออได้กี่เลย
เอามาจานแล้วแล้ววะ ไปเจ้าบ่ให้เอาเจ้าเขาอยู่บ่
หันเนาะ